สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ช่อง7สีจัดพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่วัยมันพันอสูรการปะทะกันของปรัชญ์ปรมินทร์และเขตธาราเขต กับการกลับชาติมาเกิดของไกรทองและชาละวันค่ะ
เช้าวันนี้ที่ช่อง7สีคึกคักเป็นพิเศษค่ะ ค่ายมุมใหม่จัดพิธีบวงสรวงละครวัยมันพันอสูรละครแนวแฟนตาซีสร้างสรรค์จินตนาการ และส่งเสริมกีฬาคุณธรรมและจริยธรรม เรื่องราวเหนือจริงเมื่อไกรทองและชาละวันกลับชาติมาเกิด กลายเป็นพี่น้องที่รักใคร่กลมเกลียว แต่กลับต้องมาแข่งขันด้วยสัญชาตญาณต่างเผ่าพันธุ์ด้วยกีฬาประเภทต่างๆ ปราดปรมินทร์รับบทหนุ่มที่มีอดีตชาติเป็นไกรทอง เชี่ยวชาญด้านการว่ายน้ำ น้องชายของเขตธรเขต ชาละวันผู้กลับชาติมาเกิดเป็นหนุ่มอ่อนโยน แต่ถูกกระตุ้นสัญชาตญาณเดิมให้กลายเป็นคนที่เหี้ยมโหด และสองนางเอกที่ต้องมาเกี่ยวใจกับสองพันอสูรโซฟี่อับสรสิริ รับบทสาวอารมณ์ดี ผู้ที่คอยจับจ้องเผ่าพันธุ์ที่แท้จริงของสองหนุ่ม ส่วนฝนณธิดามาในบทดาวมหาลัย และแพรวรพรเงือกสาวสุดสวย ที่หนีขึ้นน้ำมาบนโลกมนุษย์จนกลายมาเป็นคู่หูของพระเอกค่ะ
ในชาติที่แล้วจะเป็นไกรทอง เป็นคู่ต่อสู้กับชาละวันก็คือพี่เขต แต่ว่าพอมาชาติเนี่ยเป็นไวยกูลก็เป็นพี่น้องกัน
เอฟเฟกต์ หนักกว่าคนอื่นแน่นอนครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์โอ้โหทั้งมีทั้งหน้าทั้งแขนเลยครับ ใช้เวลาแต่งเกือบชั่วโมงอะครับ เป็นครั้งแรกที่เล่นกับเอฟเฟกต์ที่แต่งหน้าครั้งแรกด้วย
จะเป็นคนที่อยากเป็นนักข่าว แล้วก็จะไปสืบเรื่องของนาวิกที่กลัวน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเจอกับวัยกุลบ่อยมาก ก็เลยเริ่มแบบว่ากัดกันตลอดเวลาโดนคนนี้แกล้งตลอดเวลา ฝากให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เป็นละครที่เหมือนกับว่าสอนใจเราได้เนาะ
วัยมันพันอสูรเสริมทัพความสนุกด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน ฝีมือการกำกับครั้งแรกของผู้กำกับหน้าใหม่โนตพูนชัยศรีที่ตั้งใจทำละครสร้างสรรค์ที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีค่ะ
สู้กันมาตั้งแต่ชาติอดีตเนี่ย พอมาสู้กันในปัจจุบันเนี้ยห้ำหั่นกันด้วยเรื่องของกีฬา อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีสอดแทรกพวกเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การเล่นกีฬา ก็ขอฝากละครนะครับวัยมันพันอสูรนะครับ ค่อนข้างจะแฟนตาซีนะครับ ลองติดตามชมกันดูว่าจะเป็นยังไงครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวและเบื้องหลังถ่ายทำสนุกๆของละครวัยมันพันอสูรได้ที่รายการข่าวบันเทิงต่างๆของช่อง7สีนะคะ
ช่วงหน้ามาติดตามเส้นทางบันเทิงกันต่ออีกสักครู่ค่ะ